Oh, yeah, yeah, yeah. You can be the peanut butter to my jelly. You can be the butterflies I feel in my belly. You can be the captain and I can be.
ค่ะ กลุ่มของพวกเราเกิดจากการทำงานร่วมกันค่ะ โดยที่ความสัมพันธ์ของพวกเรานั้นเปรียบเสมือนการถักทอการสานของหวายค่ะ การที่เราต้องเล็งเห็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าประเภทนี้ เพราะว่าต้องการแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยผสมกับสไตล์โมเดิร์นค่ะ การที่คุณซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานั้นจะได้สินค้าที่มีคุณภาพ และดีไซน์ที่คุณสามารถออกแบบได้เองค่ะ
Me and
คุณชนะคนสนิทค่ะ ดูในส่วนของ Project Manager ค่ะ
จารุภาพเพ็งแจ่มค่ะ ดูในส่วนของ Financing ค่ะ
You're the straw to my berry.
กัญญานันท์อริยพงศ์ดูในส่วนของ Purchasing ค่ะ
เจตลินสุทธิพรเมธาอยู่ในส่วนของ Purchasing ครับ
ชนิสลาศรีโยวงศ์ดูในส่วนของ Marketing ค่ะ
Thanyathorn Wasucharusrot ดูในส่วนของ Marketing ค่ะ
เมธินีโรจนพรพันธ์ดูในส่วนของ Marketing ค่ะ
สุภาวรรณ บุรประสิทธิ์อยู่ในส่วนของ Marketing ค่ะ
วราพรคาชิรีค่ะ อยู่ในส่วนของ Product and Design ค่ะ
สี่ พี ของ Waiithai นะคะ สี่ พี ก็จะมี Product Price Place Promotion นะคะ อันดับแรกนะคะ Product กลุ่มเราคือถาดหวายใส่ขนมปัง ซึ่งสามารถนำไปใส่สินค้าอย่างอื่นได้อีก และกลุ่มเรานะคะ ก็ยังนำมาเพิ่มมูลค่า เช่น นาฬิกากรอบรูปโคมไฟเป็นต้นค่ะ
Price สำหรับการตั้งราคาสินค้าของเรานะคะ เราจะต้องคำนวณต้นทุนจาก position ในตลาด ลูกค้ามีความต้องการแบบไหน ลูกค้าซื้อ product ของเราไปทำอะไร และเราจะต้องรู้คู่แข่งของเราด้วยค่ะ
Place นะคะ Place คือช่องทางขายค่ะ ก็จะขายใน eBay Facebook Twitter Instagram ค่ะ
และสุดท้ายนะคะโปรโมชั่นคือการโฆษณาผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะ
กลุ่มลูกค้าของเราคือชาวต่างชาติที่อยู่ในไทยและต่างประเทศ เน้นเป็นกลุ่มผู้หญิงตั้งแต่วัยรุ่นขึ้นไป รวมทั้งกลุ่มลูกค้าที่ชอบสินค้าจากหวายโดยเฉพาะ
จุดแข็งของเราเป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทย handmade มีความเป็น unique และสามารถออกแบบได้ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ
ครับก็จุดอ่อนของเรายังไม่สามารถระบุความต้องการของลูกค้าได้อย่างแท้จริง และอีกทั้งสินค้าค่อนข้างมีความต้องการโดยเฉพาะกลุ่มเอ่อทั้งทั้งนี้สินค้าเนี่ยค่อนข้างมีระยะเวลาในการซื้อซ้ำที่นานครับ
โอกาสของเรานะคะ ก็คือช่วง high season ที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย และข้อตกลงทางการค้าของประเทศไทยกับประเทศอื่น ๆ ที่เอื้อประโยชน์ต่อการส่งออกสินค้า
อุปสรรคของบริษัทเรานะคะ ก็มีคู่แข่งค่ะทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ซึ่งคู่แข่งนั้นมีประสบการณ์ที่มากกว่า แล้วก็มีราคาที่ถูกกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับแผนข ของเราในเดือนนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะของเรานะคะ Waiithai ของเราค่ะ เรากำลังนะคะพัฒนาค่ะพัฒนา product ของเราค่ะ รวมทั้งนะคะ เพิ่มมูลค่าค่ะ สร้างความเป็นเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ของเรานะคะ รวมทั้งค่ะการหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เกี่ยวกับความต้องการของตลาดนะคะ ลูกค้าค่ะ ต้นทุนค่าขนส่งค่ะ รวมทั้งหาข้อมูลคู่แข่งนะคะ เพื่อพัฒนาวางแผนภายในเดือนถัดไปค่ะ ค่ะสำหรับภายในเดือนหน้าของเรานะคะ เราก็จะเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ หรือเอ่อจำหน่ายกับลูกค้าโดยตรงนะคะ เช่นที่ข้าวสารค่ะ รวมทั้งเพิ่มความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าค่ะ และ target เดือนหน้าของเรานะคะ ตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ
Here we are again on that little town street. You almost ran the red 'cause you were looking over at me, wind in my hair.